ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่ออุตตมะ วัดวังก์วิเวการาม อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับสมญาเทพเจ้าของชาวมอญ เป็นจิตวิญญาณผู้นำของชาวมอญพลัดถิ่นที่สังขละบุรี หลวงพ่ออุตตมะ เป็นชาวมอญ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 6 ค่ำเดือน 4 ตรงกับปีพุทธศักราช 2453 ที่หมู่บ้านโมกกะเนียง อำเภอเย จังหวัดมะละแหม่ง เดิมชื่อเอหม่อง ในวัยเยาว์ศึกษาเล่าเรียนอักขระรามัญและพม่ากับพระสงฆ์ที่วัดโมกกะเนียง อายุครบ 19 ปี บรรพชาที่วัดโมกกะเนียงตามประเพณีของชาวรามัญ มีพระเกศมาลาเป็นพระอุปัชฌาย์ ศึกษาภาษาบาลีและพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรีและชั้นโท ระหว่างนั้นอยู่ปฏิบัติรับใช้พระอุปัชฌาย์อย่างใกล้ชิดจนเป็นที่เมตตา ตลอด2 พรรษาจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทในปีพุทธศักราช 2474 ที่วัดเกาสะมีพระเกศมาลาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระนันทสาโลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระวิสารโท วัดเจ้าคะเล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า อุตตมรัมโพ แปลว่าผู้มีความภาคเพียรอันสูงสุด หลังจากนั้นกราบลาพระอุปัชฌาย์ไปศึกษาบาลีและพระปริยัติธรรมที่วัดปราสาททอ จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก จากนั้นไปจำพรรษาที่วัดสุการึ ซึ่งเป็นสำนักเรียนภาษาบาลีและพระปริยัติธรรม และสามารถสอบได้ปริญญา8ประโยค ต่อมาย้ายไปจำพรรษาที่วัดป่าเลไลเพื่อศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์อังควังโส ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนากรรมฐานเป็นเวลา1พรรษา ปีพุทธศักราช 2486 ออกธุดงค์เพื่อหาประสบการณ์เข้ามาทางประเทศไทยครั้งแรก เข้ามาทางจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างนั้นได้พบกับพระธุดงค์หลายรูป อาทิ หลวงปู่แหวน หลวงปู่ฟั่น เป็นต้น เวลาต่อมาทราบว่าพระเกศมาลาพระอุปัชฌาย์กำลังอาพาธจึงเดินทางกลับพม่า ครั้นพระเกศมาลามรณภาพ ท่านเดินทางเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เดินทางเข้ามาทางอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จำพรรษาอยู่ที่วัดปรังกาสี2พรรษา ก่อนย้ายไปจำพรรษาที่วัดเกาะ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบบริเวณ เป็นชาวรามัญ ฝึกพูดภาษาไทยและศึกษาหนังสือไทย จนสามารถอ่านออกเขียนได้ ปีพุทธศักราช 2494 มีคนแจ้งข่าวว่าที่อำเภอสังขบุรี มีชาวมอญอพยพเข้ามาไทยจำนวนมาก และต้องการนิมนต์ให้ท่านไปเยี่ยม จึงเดินทางไปอำเภอทองผาภูมิ และไปยังอำเภอสังขบุรี และพบกับคนมอญทั้งหมดที่มาจากโมกกะเนียง เจ้าคะเล และมะละแมง บ้านเกิด จึงพาชาวมอญเหล่านี้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านวังกะล่าง นับเป็นจุดกำเนิดแรกของชุมชนชาวมอญในอำเภอสังขบุรี ต่อมาปีพุทธศักราช 2499 หลวงพ่ออุตตมะร่วมกับชาวบ้านไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง และชาวบ้านไทยเชื้อสายมอญ พร้อมใจกันสร้างศาลาวัดขึ้น และสร้างเสร็จในเดือน 6 ของปี แต่เนื่องจากมิได้ขออนุญาตจากกรมการศาสนา วัดที่สร้างจึงมีฐานะเป็นสำนักสงฆ์ แต่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ ปีพุทธศักราช 2505 ได้รับอนุญาตจากกรมการศาสนาเป็นที่เรียบร้อย จึงตั้งชื่อสำนักสงฆ์ตามอำเภอเก่าว่าวัดวังวิเวการาม หรืออำเภอเก่าวังกะ ลำดับสมณศักดิ์และตำแหน่งด้านการปกครองคณะสงฆ์หลวงพ่ออุตตมะมีดังนี้ ปีพุทธศักราช 2504 เป็นเจ้าวาดวัดวังวิเวการาม ปีพุทธศักราช 2505 เป็นเจ้าวาดวัดศรีสุวรรณาราม ปีพุทธศักราช 2511 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2524 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระอุดมสังวรเถร ปีพุทธศักราช 2534 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชอุดมมงคล ปีพุทธศักราช 2545 หลวงพ่อเริ่มมีอาการอาพาธไปจำพรรษาที่บริเวณสำนักสงฆ์ซึ่งลูกศิษย์จัดสร้างให้ตั้งอยู่บริเวณพุทธมณฑล และได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นประจำ เช้าวันที่ 18 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2549 หลวงพ่อละสังขารด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดที่โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุ 97 ปี พรรษา 73
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่